ที่โรงเรียนบ้านขามอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะที่นี่มีวิธีการที่น่าสนใจในการที่จะสอนให้เด็กนักเรียนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์รวมทั้งความมีจิตอาสาและหนึ่งในวิธีการนั้นค่ะคือการที่ผู้ใหญ่ทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กนักเรียนเพราะทางผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูของที่นี่ค่ะทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กนักเรียนปฏิบัติตามเรียกได้ว่าทำให้เห็นก่อนแล้วก็ค่อยสอนค่ะในช่วงเช้าของทุกวันค่ะนักเรียนของโรงเรียนบ้านขามตำบลบัวน้อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษก็จะมาโรงเรียนกันแต่เช้าเพื่อช่วยกันคนละไม้คนละมือในการทำความสะอาดโรงเรียนโดยที่นี่จะแบ่งกลุ่มทำความดีออกเป็นกลุ่มต่างๆและมีครูที่ปรึกษาช่วยแนะนำหลังจากทำความสะอาดเสร็จนักเรียนก็จะมาตั้งแถวซึ่งจะมีเด็กหญิงกมลวรรณเจริญศรีประธานนักเรียนเป็นผู้นำในการกล่าวคำปฏิญาณและทำกิจกรรมต่างๆหน้าเสาธง
พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านขาม ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน สาม เราสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืนทั้งหมดนี้เพื่อดำรงชาติไทยให้สถาพรตลอดกาล
ทั้งนี้น้องเหมยหรือเด็กหญิงกมลวรรณเจริญศรีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนบ้านขามเป็นนักเรียนที่ได้รับรางวัลนักเรียนคุณธรรมของโรงเรียนเพราะเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในการทำความดี
ค่ะ หนูก็ได้มีคุณธรรมในด้านต่างๆค่ะ ด้านวินัย ด้านจิตอาสา ด้านความพอเพียง ด้านความรับผิดชอบ ความสามัคคี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆค่ะ หนูได้เป็นเด็กที่ช่วยเหลือครอบครัวได้ แล้วก็สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ แล้วก็ด้านความมีวินัย หนูมีวินัยในตนเองค่ะ หนูสามารถบอกน้องๆ ทำเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆดู และน้องๆก็ทำตามพวกหนูค่ะ หนูก็จะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะ และหนูมีครอบครัวที่เป็นต้นแบบของความดีให้กับหนูค่ะ และมีคณะครูและก็ผู้บริหารโรงเรียนค่ะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับหนู ตลอดจนอบรมและสั่งสอนให้หนูเป็นคนดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขาม นายอาคมคงเมือง ได้นำแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการบริหารงาน เพราะมองว่าคำสอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้ไว้ สามารถนำมาใช้โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยน หรือตีความให้ยุ่งยาก และผู้อำนวยการโรงเรียนคิดเสมอว่า คนดีต้องมาก่อนคนเก่ง
ประชุมใช้ใช้ วิธีการคือเครื่องมือคือการประชุมกันประชุมกันก็มีแบบ มีแบบให้ทุกคนได้กรอกได้มองตัวเองก่อนผอ.ก็มองผอ.ครูก็มองครูตัวเองว่าตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างเข้าชั้นเรียนตรงเวลาไหมผอ.แต่งกายเรียบร้อยไหม มาโรงเรียนอยู่โรงเรียน เต็มวันไหมอย่างนี้เป็นต้นเข้ามาเปิดเผยมาดู นะครับท่านใดมีจุดอ่อนตรงไหนอย่างไรก็ก็รู้ตัวเองก็มาจัดกลุ่ม จัดกลุ่มว่ากลุ่มเนี้ย น่าจะอยู่ในคุณธรรม เป้าหมายใด ด้านวินัยด้านความรับผิดชอบด้านความซื่อสัตย์ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็มาจัดกลุ่มทั้งของผอ.ของครู ของนักเรียนเมื่อมาจัดกลุ่มคุณธรรมเป้าหมายแล้วก็จะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราต้องการจะให้เกิดขึ้นก็คือพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ที่จะไปแก้ไขปัญหาเชิงลบเนี่ย คือตัวไหน
และไม่เพียงแต่ทำความดีในโรงเรียนเท่านั้น ถ้ามีกิจกรรมที่อื่น คุณครูก็จะพานักเรียนออกไปช่วยเหลือ ทั้งนี้ก็เพื่อจะเป็นการปลูกฝังความดีให้ติดตัวนักเรียน และโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมต่อไป แม้จะเป็นจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นจากโรงเรียนเล็กๆอย่างโรงเรียนบ้านขามค่ะ ที่นี่ก็สามารถที่จะทำให้เด็กนักเรียนปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็วินัยที่ดีได้ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เรียกได้ว่าเด็กก็จะมีความดีติดตัว ซึ่งความดีเหล่านี้ค่ะ เด็กก็จะสามารถนำไปใช้ต่อไปในอนาคตได้